ขึ้นให้ว่างมันกำลังเป็นเลยแต่ว่ามุมมันออกอะ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาขอไปพ้นที่เก่าล่ะ พาเห็ดเคียงเสียงครับ มักแบบใดบอกมาสิพาเห็ด กับช่องทองพูนอีสานออนไลน์กับเคียงเสียงแอบดังครับนี่มื้อนี้สร้างต่อก็เริ่มมาโป้แล้ว โป้เหลืองครับนี่อันนี้เป็นตู้บ้านนะนี่ครับนะเป็นสูตรใหม่ของแอบดังนี่แหละ เพิ่นเอามาแซ่ไว้ตั้งแต่ปีกายเนี่ยว่าอยากให้เฮ็ดให้นั่นก็เลยหัวสิมีเวลาได้เฮ็ดให้เพิ่น เลย เพราะว่าสิได้ขึ้นของนิสสันคันนี้ต่อครับชุดใหญ่เลยนี่ก็ได้เลยก็ ให้พักเพิ่นไว้น้อยนึงให้มาเฮ็ดนี่เพิ่นก่อนพอมันโดนแล้ว นี่ครับเพิ่นเข้าคิวไว้แต่ก่อนหมู่เพิ่นก็ว่าได้ <laughs> นี่ครับ มื้อนี้ก็มาต่อคลิปกับการเฮ็ดตู้บ้านครับตู้ฟังในบ้านนี่ล่ะหรือที่ฟังนอกบ้านก็ได้อันนี้เป็นตู้ซับดอก12นิ้วครับอีกสูตรนึงครับนี่ก็ได้ แต่มาเบิ่งว่าสิดังดีส่ำใดอันนี้ก็โป้แล้วก็สิหุ้มผมครับใส่ผมใส่หยัง เป็นตู้ซับดอก12นิ้วครับเนี่ย ดอกก็อยู่นี่แหละนี่ตู้เก่าเพิ่นมาเอาตู้นี้ เพิ่นว่าคือเคาะกระป๋องเนี่ยเพิ่นว่าเอาไหมเพิ่นว่านี่ ดอก12นิ้วนี่แหละ ใส่ ตามที่ลงให้เบิ่งนะครับ นี่สั่งต่อกำลังโปะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ โปะทันเอาเพิ่นสิแห้งก่อน นี่ครับโตแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเครื่องขัดมาเดินนิดหน่อย นี่ครับ กับการโป้พลาสติกครับ <coughs> สร้างแม่กำลังจะเอาไปขึ้นไว้ซื้อดอกแล้วว่า
เบิ่งว่านึกออกแล้วสิเฮ็ดแนวไหน
แล้วลืมแล้วว่า เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งก่อนท่านว่า ตู้12นิ้วอันนี้ จำไว้แล้ว จำเรียบร้อยสี ฟ้าน้ำเงินบูเลยแดมเพิ่นบูระยิบระยับ
ให้มันเสมอนี่แหละแล้วสิเฮ็ดอันนี้ให้มัน
นี่ละ นี่ละเอาว่า มองเอิงถึงนี่แหละนะว่า บ่ซ้นหลังเถอะ โอ้มองเป็นแผงเศร้า จะมีเป็นร่องแผงเศร้าอีกทีนึงครับนี่ เดี๋ยวเขาเบิ่งต่อไปครับอันนี้เราขึ้นไปซื้อดอกแต่ว่ามื้อนี้ก็คือ ที่แน่ๆคือเฮ็ดนี่แหละ ตู้บ้านให้มันแล้ว ดอก12นิ้วนะ ก็ยังที่บอกให้เด้อพี่น้องเอ้ยทุกคลิปนะบอกไว้ก่อน วัดขวัญศาสตร์ครับกด GPS มาวัดขวัญศาสตร์ก็ได้ครับสิมาร้านแอบดังครับเมื่อสิเข้ามาพิมพ์คำว่าร้านแอบดังใน Google Maps ก็ได้ครับก็สิเห็นคือกันพอปักหมุดไว้แล้วหมู่บ้านพฤกษา 27/1 ครับซอยวัดขวัญสะอาดนี่แหละกดหาวัดขวัญสะอาดก็ได้คือกดหาคำว่าร้านแอบดังก็ได้ครับ เลียนมาเส้นถนนอ่อนนุช77เนื้อลาดกระบังอ่อนนุชลาดกระบังนี่ได้เลยครับ ถนนเส้นนี้นี่แล่นยาวฮอดฉะเชิงเทราครับ ฟังมาจากสนามบินสุวรรณภูมิมาเนี่ยบ่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิครับใกล้ๆครับลองกดเบิ่งก็ได้ครับใครอยากมา ฝากไว้น้ำครับ เข้าไปเบิ่งในเพจได้ฝากเพจน้ำเพจทองพูนอีสานออนไลน์ครับกับเครื่องเสียงแอบดังกับช่อง YouTube ทองพูนอีสานออนไลน์เนี่ยนะครับพาเฮ็ดเครื่องเสียงทุกรูปแบบครับใหญ่น้อยชุดใหญ่ชุดน้อยชุดพี่หมอกพรีเมียม ชุด VIP ดังดีๆสวยๆงามๆครับ ตู้ แอบดังนี่บ่คือไผบ่มีไผคือครับ ไม่ไปหน้าคือว่าน่ะ ผู้อยากได้แบบใดสั่งได้ครับ มื้อนี้เพิ่นก็สั่งตู้บ้านก็ได้เฮ็ดตู้บ้านเพิ่น <laughs> ผู้อยากเข้ามาเล่น นำผู้อยากเข้ามาเล่นมาหัวอยากเข้ามาชมกับการทำงาน กับการเฮ็ดเครื่องสอดเครื่องเสียงก็สามารถแวะมาเล่นมายามกันได้ครับมายามถามข่าวกันได้ ยินดีต้อนรับครับทุกผู้ทุกคนล่ะขอบคุณ FC ทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำครับกับช่องทองพูนอีสานออนไลน์กับเครื่องเสียงแอบดังนี่แหละก็สิเฮ็ดให้พี่ๆน้องได้ศึกษาได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ เบิ่งผู้อยากเบิ่งอันใดผู้อยากเฮ็ดอันใดก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้ครับอยากเฮ็ดเครื่องเสียงแบบใดก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ0838473535ครับเบอร์โทรของเฮาครับร้านแอบดังครับ ยินดีต้อนรับยินดีให้บริการครับกับการเฮ็ดเครื่องเสียงครับรับประกันคุณภาพ เสียงรับประกันคุณภาพ เครื่องเสียงครับ บ่ว่าสินำ ดอกมาเองหรือชุดมาเองให้มาติดตั้งให้ก็ได้ครับหรือสิให้ทางร้านจัดให้ก็ได้คือกันครับกับชุดเครื่องเสียงแอบดังครับมักแบบใดสั่งได้คือก๋วยเตี๋ยวครับ ทางแม็กเราไปนั่งคิดภาพในรถอยู่ โอเคครับ เพื่ออยากไรไม่ขนไก่อยากไรไม่กวดครับมาทางนี้ก็ได้ครับเพิ่นเอามาขายอยู่ในหมู่บ้านก็ได้ <laughs> ครับพอดีเพิ่นมาขายไม้กวาด
เสียก็ได้เนาะเสียนี่ธุรกิจหลายอย่างตัวนี้
นี่ครับ
เอ้าดอก
นี่
ลำโพงที่บ่ใส่แล้วมีบ่
ดอกลำโพง
ครับนี่รุ่นนี่มันหนูกัดนะ
<laughs> ถามได้ครับ
ถามมันก่อนเขาจะมีก็จะได้ซื้อนำนี่ซ้ำนี่
ของนี่เหรอ
มี
หนูกัดขาดหมดนะว่าโอ้ยคนเฮ็ดออกแบบมากกับ ไอ้จอหู้ไว้นะ
<laughs> ครับ
แล้วหนูมันก็เข้าที่นี่
ครับ นี่ครับเพิ่นขายไม้ขนไก่ขายไม้กวาดเนี่ยอยู่แถวนี้ขายกระด้งขายของเขานี่ครับเนี่ย
ของนี่เหรอจะซื้อของพี่แม็กมั้ง
มีขายบ่ล่ะ
ของติดรถอ่ะ
นี่
มีอยู่มีอยู่พี่แม็กครับ
มัน
นี่
เอามาเบิ่งทุกซอกันบ่
นี่ครับนี่
ต้องจะใส่ต้องจะเอาใส่รถไง
คอยเอาไปติดไอ้ นั่นวิทยุ
นี่ เครื่อง เวลาถอดนั่นถอดนี่วางนี่ขายของก็ได้ครับนี่คือก็เป็นกระด้งฟัดเข่าก็มีนี่แล้วโอ้สุดยอดเลยกองขอกกองเข่า ไม่ขนกอกไม่ขนไก่ หุ่นไม่ ขวดข้างมะพร้าวหลายๆอย่างเพิ่นขายอยู่แถวนี้แหละอันแม่นหรือไปทุกหม่องบ่เนี่ย
ครับไปเรื่อยๆตามหมู่บ้านน่ะ
ไปเรื่อยๆตามหมู่บ้านหั่นน่ะไปเรื่อยๆตามหมู่บ้านแถวลาดกระบังนี่แหละ
ครับ
นี่ครับ
ลาดกระบังก็สิไปคือกันนะฮะ แต่เขาไปทางบอก
ทำอะไรเราขายน้ำหมู่บ้านแถวหมู่บ้านขวนสะอาด
หมู่บ้านนี่นะนี่ทางนี้บอกคนขายนะอย่าเฝ้าเพิ่นไปเพิ่นมาเด้อ
หมู่บ้านแถววัดขวนสะอาดเนี่ยครับปรึกษา 27 ปรึกษา36เนี่ยติดต่อแล้วอะไรเนี่ยโอ้หลายคนนี่มีทุกอย่างมีหอดปีมีหอดอู้คนน่ะ หุ่นหลายครับ
อยู่จังหวัดไหน
นี่
อยู่ขอนแก่นเนาะครับไทยเมืองคน
ครับ
หรืออยู่กันนวล
มีครับกันนวลก็มี
นวลกัน
สารคาม
นวลก็อยู่ซอยไผ่น่ะเนาะ
นี่ครับเอาเห็ดกล้องเห็ดหม่องมือจับครับนี่ แล้วก็มี ตัวขอบมั้ง นี่ เห็ดมือจับครับ เวลาที่คนอยากยกอย่างเงี้ย
ฟังพี่
นี่ครับ
ฟังพี่
เจาะช่องมือจับ นี่ ใส่มือจับสองข้าง
ต้องพิมพ์มาสโลป เลยเขามุ่งพอดีสโลปลงไป
นี่ครับติดเฮ็ดช่อง เพื่อจะจับไว้จะยกให้ผู้เพิ่นมักยก
ยกกันยกเสร็จ
เดี๋ยวได้ฟังเสียงครับมื้อนี้
ฟังแน่นอนเลย
ฟังเสียงแน่นอน
เดี๋ยวเสียแอมตัวนั้นมาลองมึง
เดี๋ยวสิเอา
แอมเขามาลองมึง
ลำโพง คิกเกอร์มาลองเบิ่ง มันสิเป็นจังได
ครับ
เสียงสิดีส่ำใด แล้วว่าเราเฮ็ดไว้สำหรับดอก15นิ้วเลยแล้วว่า แต่ว่ามันสิรับได้บ่ตู้ส่ำเนี่ยกับคิกเกอร์ <laughs> รับได้บ่ได้เดี๋ยวสิลองเบิ่งมื้อนี้ล่ะ เสียงสิดังม่วนส่ำใดตู้บ้านอีกสูตรหนึ่งเลยนี่ก็ได้ นี่สร้างต่อกำลังบัดจี อีหยังก่อสร้างต่อ
สเปคคอน
สเปคคอนเพิ่นว่า แล้วเสียบแจ็คนี่มันบ่
ครับ
ตูดเนี่ยสิใส่ตู้เนี่ยล่ะทางแม่กำลังกากบาท เพื่อสิเจาะเนี่ยใส่มือจงมือจับอยู่ครับเนี่ยเฮ็ดมือจงมือจับอยู่ สูตรใหม่ทางแม็กว่าเดี๋ยวจังค่อยถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจังได ไปพ้นไงมาทำหน้าที่มื้อนี้เชฟดิงบ่อยู่ ต้มไก่มื้อนี้ต้มไก่เหนียวจังได๋สิยำได้บ่เนี่ยไปพ้นก็ได้
แค่นี้
นี่ไอ้เคียงครัวก็อยู่นี่ล่ะนี่ต้นมะกรูดต้นบักใหญ่พุ่น ไอ้ กระพงกะเพรา เขาอีตูหลวงเขาอีตูลาวข่าตะไคร้พุ่นเต็มอยู่เอาอย่างนี้ละมื้อนี้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งมื้อนี้ ไอ้พุ่นมาต้มไก่มื้อนี้ข้างหม้อแล้วนี่หม้อกำลังสิเดือดครับใส่แต่พริกกับกระเทียมลงไปครับในหม้อกับเกลือตำพริก นี่ครับข่าตะไคร้ท่านใส่นี่ใส่ข่าตะไคร้เนี่ยเอาอยู่หน้าบ้านนี่นะข่าตะไคร้ก็ได้ นี่ไก่ครับไก่เหนียวสับไว้แล้วเรียบร้อยนี่เครื่องสิปรุง นี่บักขามเปลือกเปียกนี่บักนาวครับใบบักกูดนี่แหละ เครื่องที่ใส่ในต้มยำ เดี๋ยว น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ ต้นข่าตะไคร้ลงไปก่อนนี่ เดี๋ยวไปจะใส่ที่หลังพร้อม ใส่ตอนปรุงลงน้ำ ใส่เข้าไปก่อน นี่ครับ ต้มไก่เหนียวจังหน่อย เดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุงครับบ่มีหยังดอกเครื่องปรุงก็ได้นี่น้ำปูน้ำปลาผงชูรสแค่นั้นแหละ รสดงรสดี เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนเดี๋ยวไก่ใส่ไปนะครับต้องให้หม้อมันเดือดก่อน นี่ค่อยจะเอาไก่ใส่ ใส่เตาแก๊สที่บ้านจ้างแม็กนี่ละ โอเค นี่ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเอาไก่ใส่ครับนะ ยันไก่ตกอยู่เดี๋ยวคอยใส่เสือน้อยเอา ไก่เหนียวไก่ตอน นี่ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวมันใส่เนี่ยเดี๋ยวปิดกล่องก่อนพี่น้อง นี่ครับ เสียบพริกแล้วสิจี้แล้วก็ใส่หม้อต้มอีกทีนึงครับเนี่ย แล้วก็ใส่บักนาวน้ำแล้วก็บักขามเปียกน้ำครับสูตรพญพลนี่ต้นหอมซอยไปแล้วไปใส่ตอนรอสิปรุงบักนาวก็ใส่ตอนดับไฟแล้ว ยังก็ใส่ น้ำมันหอยน้ำหอยพ่น นี่ครับพ่นรัวๆๆเลยพ่น ต้มไก่เหนียวจะกินได้บ่พี่น้องนะ กำลังเดือดละกำลังเดือดละกำลังหอมละ กำลังหอมกำลังหอม เนี่ยสวยๆ ไก่ตอนไก่ตอน ตอนนี้ท่านกาบักขามลงครับยันไก่เหนียวเพิ่มกับอีกต้องให้ไก่มันนั่นจังหน่อยก่อนจังค่อยสิเอาบักขามลงครับ ต้มยำ ไก่เหนียวไก่ตอน เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนี่หอมหั่นไว้แล้ว น้ำมันหอยใส่ไปแล้วล่ะ แล้วก็รสดีใส่ไปแล้วเหลือผงชูรสท่านใส่ เดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังก็ได้ บักนาวหั่นไว้แล้ว เดี๋ยวลองค่อยรอมา ตอนปรุงยังค่อยบีบบักนาวใส่แต่บักขามจังหน่อยยังค่อยสิใส่ครับบักขาม เดี๋ยวใส่เลยก็ได้มะ นี่ใส่บักขามเปียกไปก่อนครับ ใส่ไปโลด เดี๋ยวสิได้ออกไปนำ เพิ่มความเปรี้ยวสดด้วยบักนาวครับ มีกลิ่นหอมของบักนาวจังหน่อยมันก็สิ ได้กลิ่น หอมๆครับ พริกก็ยังค่อยเผาใส่ที่หลังครับพอจะสุกแล้วเดี๋ยวเผาพริก ใส่ลงไป มันก็สิได้ ขึ้นมาอีกแบบหนึ่งครับ โอเคอย่างครับมาถ้าเบิ่งตอนเฮ็ดแล้วต้มไก่สูตรพญพลบ่ยาก นี่ครับสุกแล้วไปพ้นเผาปิดไปแล้วนึง
ไปทางไหนเอา
เดี๋ยว
นี่แหละครับสูตรพญพล
นี่ล้างอยู่เลยเนาะ
สูตรการเฮ็ดกับข้าว
ไปเลย ใบมะกรูดใบมะเขียบทุกอย่างเอาลงอีกทีนึงสุดท้ายท้ายสุด แล้วบีบมะนาวใส่อีกก่อนนะพี่น้อง มะนาวลองใส่ตอนไฟดับเด้อพี่น้องให้มันค่อยมีกลิ่นหอมใส่ตอนเปิดไฟอยู่บ่หอมเนี่ย มักเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหลายส้มหน่อยส้มหลาย เอาตามใจชอบเลยให้พ้น ไปจน สมหมดแล้ว
ทึ่งบีบทึ่งน้ำลายเคยใส่ด้วยนะ
น้ำลายแตกละ เดี๋ยว พ้นก่อนหน่อยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนี่ย นี่ดู โอ้ โอ้ ไปหอดตีมคดีเคลียร์งานมา <laughs> นี่ครับเอาซีมมึงดูหน่อยทางแม็กซีมดูซีมก่อนเลยเอา
เดี๋ยวเอาใส่ก่อน
ไงทัพพีเนี่ยซีมเลย สดน้ำก่อน
เดี๋ยว เอาอันมาใส่
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ <laughs> ยันที่น่าจะของ
เอา
อ่ะไอ้สร้างแม็กซิมเนี่ยว่าจะขาดยัง ที่ได้หู้ เพียงไหน แม่นวะอ้วน <laughs> ขนาดไฟพ้นมาซิมนั่นเนี่ย <laughs>
ใส่ได้ขาดเปรี้ยวหน่อยนึงคือมันต้อง
ขาดเปรี้ยวอ่อนวะ
อะไรจักหน่อยบ่
เปรี้ยววะ
เออ
เดี๋ยวซีมมึงดูเดี๋ยวสอนมาดู อันนี้นะ โอ้เห็ดมีระดับอย่างเงี้ยใส่ซ้อนกลางคนเนี้ย
กลางกินน้ำกันก็เก่าติ
อมซ้อนเดียวกันนั่นก็
มันว่าขาดเปรี้ยว
เปรี้ยวอยู่ด้วยล่ะ
เปรี้ยวอยู่บ่หรือผมกินนั่น
กันจังค่อยบีบใส่อีกก็ได้
เอาได้พอดีละกัน
โอเค เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่
ส่วนพญพล
นี่มันมีแบบเขียวใส่หยังก็ได้ครับใส่ลงไปรอด
ส่วนพญพลคนโก้
แซ่บแน่นอน โอเคเดี๋ยวตักไปกินแล้วมันไปซื้อหยังก็ไปเอาอย่างไรกันเรียบร้อย ต้มไก่หมอมง่ายเลยผลทั้งลาบหมู
เอา
เอา ทักทายกันทุกมือเราเห็นอยู่ทุกมือกันเลย มาน้อง
อืม
ต้มไก่ โอ้ แน่นอนแน่นอน ลาบหมูกับนี่พี่น้อง
น้ำหมู
กินข้าวนำกันมื้อนี้ สบายสบายจังเลย
มื้อนี้บ่ได้เล่นมาได้นะ
บรรยากาศก็ดีมื้อนี้
พอขั้นนี้ งานยาวอยู่ขั้นหนึ่งอ่ะ
ไปกลับบ้านได้แล้วโอเคทักทายกันแล้ว ครับมื้อนี้พี่น้องมาน้ำกัน นี่ครับ
พูดถึงว่าจะนะ
เดี๋ยวจะมาลองเบิ่งไอ้นี่ทิกเกอร์ หน้า12เบิ่งแต่เป็นดอกกลมครับ
ตัวนี้14,000คู่กัน
นี่เราคือปัญหาเลย
<laughs> ตัวนี้
อันนี้ประมาณ600
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวลองใส่เบิ่งละลำโพงเนี่ยแต่ว่ามันต้องเป็นครับ
4 โอห์ม 8โอห์มเลยนะ
ไอ้นี่บ้านเดี๋ยวที่ลองใส่ตัวนี้เบิ่งลองปรับ ลองตู้เบิ่งครับ
ตัวมันจะเจอ
ตู้บ้านแต่ว่าใส่ดอก
เอาเขาได้มาถอดนะ
นี่ซับเบิ่ง ซับรถเบิ่งว่าเป็นจังได
พอดี
อ่ะได้อยู่
เปิดเป็นนั่น
14,000แล้วฟัง 14,000 เนี่ย
ยังละ เขาเปิด
14,000พี่ได้แอม2ตัวเลยนะ
<laughs> นี่ครับของคิกเกอร์
มันลองแค่
ลองเบิ่งซื่อว่านี่เป็นจังได เดี๋ยวตั้งแม่กำลังใส่ลองเบิ่งลองตู้ เทส เทสหน้าดอกให้น้อยนะ
ลงมาสุดกันเลย
ปุ่นเกาะ ลองมึงดู คิกเกอร์หน้า12นิ้วนะ ต่อสายเห็นบ่
ตัวนี้ แต่ละห้องมันตรงเนาะ ลงมาสุดกันเลยว่ะ
เอาอย่างดอกฟังเสียงมึง
แค่ว่างซื้อของ
ลองมึงดู
มันดอกเดียวต้องเป็น เอาถอดดอก ถอดดอกเดียว เอาเตรียมหู ก็ไม่ได้ อันเดียว
ถอดอันออกไป เดี๋ยวลองมึงครับ เดี๋ยวจะลองเสียงมึง ทิกเกอร์ หน้า12นิ้วครับ
เอาใครได้รับผลกระทบก็จะรับเค้กแล้ว วันจันทร์
<laughs> จำไม่กำลังไปต่อเขาแอมอยู่ ต่อแอมครับเบิ่งไว้เป็นไง เป็นตู้บ้านเนี่ยแล้วเอาดอกชิกเกอร์มาลองใส่บาง12นิ้วเพื่อน แต่บ่ได้ขันดอกวางลงซื่อครับเพราะว่า
มันมียี่ห้อ
ยี่ห้ออะไรช้างอะไร
เอาละนี่แค่นี้เสียงยาวยาวยาวเอายาวยาวยาวเสียงแค่เจ้าเสียงน้ำบ่ยาวเสียงแค่เจ้าผู้เสียงน้ำบ่ยาวหมอน้ำที่เจ้าสาวเขาใส่กันรำพันยาหมอรำพันรำพันยาหมอรำพันมาพ้นในกันนี้สนุกสนานวันนี้สุขแสนสำราญวันนี้สุขแสนสำราญจะได้เบิกบานและทั่วทุกทุกคนกังวลอย่าไปกังวลกังวลอย่าไปกังวลนี่ลืมความจนอย่าได้มองวันนี้เสียงจริงเสียงทองวันนี้เสียงจริงเสียงทองคึกขนองอย่ามัวนั่งเซ็ง คึกขนองอย่ามัวนั่งเซ็ง ให้ลืมเถิดนะให้ลืมให้ลืมมาเถิดนะให้ลืมอย่ามัวนั่งซึ่งพี่โศกเศร้าเลยนะสุขสันต์ชีวิตชีวาสุขสันต์ชีวิตชีวามีสุขธนาอย่ามัวประวิงมาฟังที่หมอลำก่อนสิ่งมาฟังหมอลำก่อนสิ่งทั้งชายทั้งหญิงแล้วมาบอดมามวนผมขอเชิญชวนที่มาลาน ลาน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 ขโมยานตั้งแต่เมียเดียตำตำหมอลำว่าตำตำหมอลำว่าโซเซฮาสนุกสนาน สุขแสนสำราญ
บ่ได้นั่นเลย
ให้หวานชื่น
เอาฟังออกมาโหลดได้วะ
สุขแสนสำราญในหวานชื่นครับสุขเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนพี่น้อง สุขเมืองคนกินเหล้าเมาเบียร์เมาแล้วก็ลุกขึ้นฟ้อน เพิ่นว่าสุราเรากินเมาแล้วห้องโฮครับ สุราเรากินเมาแล้วห้องโฮกินบ่โฮบ่ห้องมันเสียแฟนผู้เพิ่นขาย กินหน่อยเป็นยาระบายครับ กินหลายขี้แตกใส่ส่งคือมือแสกบ่เป็นทา
ต้องปรับไหม
เสียงเซ็กหวานจากอาจารย์ชัยน้องเมย์คนใหม่ครับ
ได้แล้วมันหัวงัดเต็มเบิด
เจ้าให้เจ้า ใจฮอนครับ
ต่อใส่แค่กลางแหลมสินะครับตอนนี้คือว่าดอก12อยู่แต่ว่าต่อใส่กับกลางแหลมครับเพราะต่อใส่ซับบ่ได้เพราะว่ามันเป็นตู้บ้านครับ
คือจังนกตายโตกตอนฝ่าปีนเมื่อได้ยิน
ต้องต่อใส่ดอกกลางแหลมเพราะว่ามันเสีย
คำว่า
ออกแบบมิโลครับ
บ่ได้ฮักกันแล้วเอาบ่สมกันแล้วมีแต่แนวเหม็นกุยไปหนา กักขังมโนไว้ดนเติบบ่สันว่าก่อนสิมา ช้าเว้า ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดนี้หักเขานี่อยู่คนละกำปายที่ข้างอป่าฟ้าไป บ่ควรคู่รถจะนาโน ใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจบ้องปลิวหายไปตามมองความรักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า นำในใบบอนยังแน่นอนว่าใจเจ้าคิดที่เฮานั้นคิดไปไกล อวดเป็นพญาตาส่องมองไกลว่าสิ่งใดเป็นคู่มันมา ว่านกเจ้าบินเจยเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำปายขี่ข้างอป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟงปลิวหายไปตามปองความมักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า ผลงานช้าๆผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆครับ นก เจ้าบินเจยเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำปายขี่ข้างอกป่าบ้าไป บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ทางกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟงปลิวหายไปตามปองความรักที่เคยได้จากน้องบินไป คือนกเจ้า นก เจ้าบินใจเจิดนี้หักเขานี่อยู่คนละกำไป ขี่ข้างอกป่าบ้าใบ บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ทางกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟงปลิวหายไปตามบอกความรักที่เคยได้จากน้อง บินไป คือ นกเจ้า
นี่ครับ กำลังสีหุ่มพรมแต่แม่กับพรมเราสีหุ่มนี่แหละวังหนึ่งเทียบให้ฟังไปหน่อยหนึ่ง มันก็ได้ซ้ำตู้บ้านนะครับ สีซ้ำเคียงเสียงรถมันก็ บ่นั่นอยู่พอมันขับคนละแบบกัน นี่ครับอันนี้เป็นตะแกรงสิตัดใส่หน้านี่แหละหน้าตู้นี่แหละ ตัดหน้าตะแกรงใส่ครับพ่นสีดำใส่เนี่ยอันนี้สร้างต่อกำลังพ่นสีดำ เก็บภายในอยู่ครับถ้ามื้อนี้สิใส่กากเพชร
เดี๋ยว
ตู้นั่นเนี่ย
หายนี่
แต่แม่กำลังสิใส่ พรมดำติดหุ่มครับ ช่องคิด อย่างช่องยังนี่เจาะแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวเขามาเบิ่งให้เป็นจังได ลองเสียงกันฟังหน่อยหนึงล่ะกับประมาณเสียงลำโพงล่ะเพราะมันเป็นดอกไอ้นั่นครับดอกกลางแจ้งนั่นล่ะดอกบาด หน้า12แต่ว่าแม่เหล็กซ้ำปมือนี่มันก็ <laughs> มันก็บ่คือเสียงรถครับบ่คือดอกซับรถแหละ เดี๋ยวผมกำลังตัดหน้าตะแกรงอยู่ เดี๋ยวยังครับมาเบิ่งครับเป็นจังได